สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกกันโชซิเรียระหว่างซาเลนิตาน่าพบกับเวโรนาเตะกันที่สนามซาติโออาเรคีเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เจ้าบ้านซาเลนิตาน่าทีมบ๊วยของตารางที่ตกชั้นไปแล้วเกมวันนี้เตรียมเล่นในบ้านนัดสุดท้ายรอรับการมาเยือนของเวโรนาที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยพวกเขามีแต้มเหนือโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น อีก 2 เกมที่เหลือจากนี้คือเกมชี้ชะตาทั้งหมดนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะ เพราะเวโรนาต้องสู้สุดใจเพื่อ 3 คะแนนล้ำค่าในเกมนี้บวกกับซาแลตกชั้นไปแล้วนะครับเล่นแบบขอไปทีนักเตะก็หมดใจแล้ว เกมนี้เลยมองว่าเวโรนาเนี่ยต้องเน้นและเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำได้และเก็บ 3 คะแนนล้ำค่าได้อย่างแน่นอนเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เวโรนา คู่ต่อมาโบโลญญาพบกับยูเวนตุสเตะกันที่สนามเรนาโตดาลาร่าเวลาตี 1:45 นาทีเจ้าถิ่นโบโลญญาพวกเขาเป็นทีมที่ทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้ดีมากๆนะครับไม่แปลกที่จะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกไปครอง ขณะที่ยูเวนตุสฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าน่าผิดหวัง แต่ก็ยังดีนะครับที่สุดท้ายจบซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียติดไม้ติดมือมาด้วยเรทราคาเปิดมาให้เสมอเจ้าบ้านยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเอาซะเลยนะครับเนื่องจากโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมากเพราะทั้งคู่เนี่ยแทบไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วยังไงก็ได้ตั๋วแชมเปี้ยนลีกแต่เกมนี้โบโลญญาได้เล่นในบ้านเชื่อว่าพวกเขามีสิทธิ์ปลิดชีพทีมเยือนได้นะครับเพราะเป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายต่อหน้ากองเชียร์ในฤดูกาลนี้บวกกับยูเว่เพิ่งเล่นเกมกลางสัปดาห์ในนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียมาด้วยน่าจะฉลองกันสุดเหวี่ยงนะครับเกมนี้ก็เลยมองว่าโบโลญญาได้เจอกับทีมใหญ่พวกเขาน่าจะสู้เต็มที่เพื่อ 3 คะแนนและมองว่าพวกเขามีโอกาสเบียดเอาชนะไปได้นะครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่โบโลญญา คู่ต่อมาศึกนอร์เวย์อิลิเซเลียนระหว่างฮามคามพบกับโบโดกริมฮามคามเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโดกริมโดยเจ้าบ้านฮามคามของกุนซือจาคอบมิเคลเซนพาทีมคืนฟอร์มปลดล็อกมาได้ในเกมล่าสุดด้วยการเอาชนะซาบอกทำให้ผลงานของทีมตลอด 4 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับแต่เกมนอกบ้านของทีมเนี่ยก็ยังไม่ดีทางฝั่งโบโดกริมของกุนซือเยอร์ทิลคานูเซนยังคงเป็นทีมนำในเวลานี้และผลงานของทีมก็ยังคงสานต่อผลงานที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็เป็นการเอาชนะทอมโซ IL ทำให้ผลงานของทีมตลอด 3 เกมหลังสุดเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดดูแล้วเกมนี้ฮามคามผลงานที่ดีของทีมมักจะเกิดขึ้นในเกมนอกบ้านแต่การเฝ้าบ้านก็ยังคงแก้กันไม่ตกนะครับยิ่งมาเจอกับทีมที่เกมรุกดุแบบทีมเยือนแบบนี้ด้วยเนี่ยยังไงก็คงรอดยากเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่โบโดกริม
และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ